25 มกราจัดทำใบสั่งซื้อสินค้าให้กับบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ตามใบอนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติเมื่อวันที่ 22 มกรา คลิกที่ Purchase to Pay กดที่สั่งซื้อสินค้า Purchase Order บวกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสารเป็นวันที่ 25 เดือน 01 ปี 2025 ค้นหาเอกสาร บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ประเภทภาษี 7% แวตแยกนอก Y คลัง คลังขาย หมายเหตุ เปลี่ยนเป็นจัดทำใบสั่งซื้อสินค้า ก็จะเป็น ยอดรวมก็จะเป็น 18,150 ภาษีมูลค่าเพิ่ม 3,150 ก็จะทำการบันทึก